นั่นใช่ผู้กองไหมครับ ถ้าใช่ถีบสองทีครับผู้กอง ผู้กองอยู่ไหนครับ
ทำไมฉัตรเทพไม่รับโทรศัพท์อ่ะ
เอาละครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมขอเรียนเชิญเจ้าสาวเจ้าบ่าวบนเวทีด้วยครับ
เฮ้ย
ไอ้คนที่รับสายโทรศัพท์ไม่ได้อยู่ในห้องนี้แน่ครับ
เจ้าคนที่รับโทรศัพท์ไม่ได้อยู่ในห้องนี้ แต่ใช่ตามเสียงโทรศัพท์นี่ไปให้เจอจนได้นะ แล้วบอกตำรวจอารักขามาหาฉันเร็ว
ครับ
ไป
ผมต้องขอแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาว ที่มีความเหมาะสมราวกับกิ่งทองใบหยก
มีอะไรครับท่าน
บอกตำรวจทุกนายนะปิดประตูเข้าออกทุกด้านให้หมดแล้วพร้อมรับคำสั่งจากฉันปฏิบัติ
ครับท่าน
แจ้งทุกจุดปิดเส้นทางเข้าออกว21
ผู้กองครับ นั่นใช่ผู้กองไหมครับ ถ้าใช่ถีบสองทีครับผู้กอง ผู้กองอยู่ไหนครับ ผู้กองอยู่ไหนครับชัดๆอีกสักครั้งครับผู้กอง ห้องแม่บ้าน ครับครับผู้กอง
เจ้าสาว หนูอลิสา เป็นสาวสวยรวยเสน่ห์ เพียบพร้อมด้วย คุณสมบัติและรูปสมบัติ ส่วนฝ่ายเจ้าบ่าว ผู้กองฉัตรเทพ เป็นตำรวจเลือดดี เป็นลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น ของท่านอดีตอธิบดีฉัตรชัย ผู้ซึ่ง รักษาความเป็นธรรม เป็นหลัก เป็นนายตำรวจที่มีอนาคตไกล ซึ่งกรมตำรวจมีความภาคภูมิใจอีกคนหนึ่ง ในนามของแขกและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ขออวยพรให้คู่บ่าวสาว หนูอลิสาและผู้กองฉัตรเทพ ครองรักกันอย่างมีความสุขตลอดไป
นี่แหละคือคนอย่างฉัน นี่แหละที่ฉันเป็นไป ชีวิตนี้มีจุดหมายที่ไม่ให้ใคร มา ขวางนี่แหละคือคนอย่างฉันทำอย่างที่ฉันต้องทำและต้องการร้ายหรือดีช่างมันจะเป็นอย่างฉัน